สวัสดีค่ะ พวกเราจากกลุ่ม สี่ ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอเรื่องโรคไข้หูดับ หรือ Streptococcus suis Streptococcus suis นะคะ หรือโรคไข้หูดับเป็นโรคติดต่อระหว่างสัตว์และคนที่เกิดขึ้นจากการติดเชื้อแบคทีเรีย Streptococcus suis ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในหมู เมื่อติดต่อมาสู่คนก่อให้เกิดอาการรุนแรงได้ เช่น เยื่อหุ้มสมองอักเสบ และการติดเชื้อในกระแสเลือด นอกจากนี้โรคนี้ยังก่อให้เกิดผลลัพธ์ในระยะยาวต่อสุขภาพ และการดำเนินชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะการสูญเสียการได้ยินอย่างถาวร และสูญเสียการทรงตัวในการเคลื่อนไหว ในประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบผู้ป่วยจำนวน ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ราย คิดเป็นอัตราป่วย ศูนย์จุดแปดเก้า ต่อประชากรแสนคน ผู้ป่วยเสียชีวิต สามสิบสอง ราย อัตราป่วยตายอยู่ที่ร้อยละ ห้าจุดสี่ห้า โดยมีอัตราส่วนระหว่างเพศหญิงต่อเพศชายอยู่ที่ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดแปดห้า ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเพศชายมีโอกาสติดเชื้อมากกว่าเพศหญิง อีกทั้งยังพบว่าเขตสุขภาพที่ เก้า ที่ครอบคลุมพื้นที่ เช่น จังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ และชัยภูมิ เป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง โดยมีผู้ป่วยสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ราย เสียชีวิต แปด ราย พบมากในผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป และในกลุ่มอาชีพที่พบมากที่สุดคือแรงงานรับจ้าง
Epidemiology Model แนวคิดทางระบาดวิทยา ซึ่งประกอบไปด้วย สาม ปัจจัย ได้แก่ Host Agent Environment Host สิ่งมีชีวิตที่เป็นเป้าหมายในการติดเชื้อ สัตว์รังโรคก็คือสุกรหรือหมู โดยปกติเชื้อจะอาศัยอยู่ในทางเดินหายใจส่วนบนของหมู โดยเฉพาะที่ต่อมทอนซิลและโพรงจมูก หากหมูมีอาการป่วยจะพบเชื้อในกระแสเลือด อาการในสัตว์ เชื้อในหมูมักอยู่ที่ต่อมทอนซิล เพดานปาก และโพรงจมูก โดยมักจะไม่แสดงอาการ แต่เมื่อหมูเครียดจากความแออัด อากาศเย็น หรือการระบายอากาศไม่ดี เชื้อจะกระจายทำให้เกิดสมองอักเสบ ข้ออักเสบ กล้ามเนื้อและเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ ติดเชื้อในกระแสเลือดจนตาย โดยเฉพาะหมูหย่านมในช่วง แปดถึงสิบห้า สัปดาห์ จะมีความเสี่ยงสูงสุด Agent หรือสิ่งที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรค Streptococcus suis เป็นเชื้อต้นเหตุที่ทำให้เกิดโรค ซึ่งเป็นแบคทีเรียแกรมบวก อาศัยอยู่ในหมูโดยเชื้อสามารถระบาดได้ตลอดปี พบได้ในทางเดินหายใจส่วนบน โดยเฉพาะในต่อมทอนซิลของหมู แม้ในหมูที่สุขภาพดี เชื้อก็ยังสามารถอยู่ในระบบสืบพันธุ์และทางเดินอาหารได้อีกด้วย Environment ปัจจัยภายนอกหรือสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลต่อการแพร่กระจายของโรค โรคนี้มีโอกาสแพร่กระจายสูงเนื่องจากการกินเนื้อหมูหรือเลือดหมูดิบ การสัมผัสเนื้อหมูขณะมีบาดแผล และการเลี้ยงหรือชำแหละหมูที่ไม่ถูกสุขลักษณะ ทำให้เกิดการปนเปื้อนของเชื้อ หากมีโรงฆ่าสัตว์ไม่ได้มาตรฐาน หรือนำเนื้อหมูติดเชื้อมาจำหน่าย ประกอบกับพฤติกรรมการกินหมูสุกๆดิบๆ และสุขาภิบาลอาหารไม่ดี จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการแพร่กระจายของโรคไปยังพื้นที่อื่นได้ ธรรมชาติของการเกิดโรคก็จะมีอาการได้แก่ ไข้ หอบเหนื่อย อาเจียน ปวดศีรษะ หนาวสั่น เยื่อหุ้มสมองอักเสบ ติดเชื้อในกระแสเลือด
การป้องกันโรคไข้หูดับ หนึ่ง ปรุงเนื้อหมูให้สุกแบบทั่วถึง สอง ควรแยกอุปกรณ์ที่ใช้รับประทานอาหาร สาม ควรล้างมือให้สะอาดก่อนและหลังรับประทานอาหาร สี่ ไม่ควรใช้เขียงหมูดิบในการหั่นอาหารอื่นที่จะรับประทานโดยที่ไม่ปรุงสุกเพิ่ม ห้า ควรเลือกบริโภคเนื้อหมูที่มาจากแหล่งผลิตที่ได้มาตรฐาน หก หลีกเลี่ยงการบริโภคเนื้อหมูและผลิตภัณฑ์จากหมูที่ดิบ ในเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูนะคะ ควรหมั่นสังเกตอาการของหมูค่ะ หากพบว่าหมูเนี่ยมีอาการป่วย ก็ควรรีบแยกหมูออกจากฝูง แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์ในพื้นที่ให้ทราบค่ะ ต่อมานะคะ ก็ควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับหมูที่ป่วยหรือตายค่ะ หากจำเป็นต้องสัมผัสจริงๆ ก็ควรสวมใส่ถุงมือและหน้ากากอนามัยให้มิดชิดเรียบร้อยค่ะ หัวข้อต่อมานะคะก็คือการรักษาค่ะ ในแนวทางการรักษานะคะ สามารถแบ่งออกเป็นสองลักษณะค่ะ ก็คือการดูแลรักษาแบบทั่วไป และการรักษาแบบเฉพาะโรคค่ะ การดูแลรักษาผู้ป่วยโดยทั่วไปนะคะ เป็นการรักษาตามอาการเพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการดีขึ้นค่ะ ประกอบด้วยการรักษาแบบประคับประคองค่ะ อย่างเช่น ถ้าผู้ป่วยมีไข้ก็ให้ยาพาราเซตามอลเพื่อลดไข้ หลีกเลี่ยงการให้เอสไพรินโดยเฉพาะในเด็ก การให้อาหารและน้ำในกรณีที่ผู้ป่วยเนี่ยไม่สามารถรับประทานอาหารได้ หรือมีอาการคลื่นไส้อาเจียนมาก และควรติดตาม vital sign อย่างใกล้ชิดค่ะ
การรักษาเฉพาะโรค การรักษาเฉพาะโรคสำหรับการรักษาเฉพาะนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของโรค หนึ่ง เยื่อหุ้มสมองอักเสบ ยาปฏิชีวนะที่เป็นตัวเลือกอันดับแรกคือ เพนิซิลลินจีโซเดียม ใช้ในขนาด สิบสองถึงสิบหก ล้านยูนิตต่อวัน สอง การติดเชื้อของผิวหนัง เนื้อเยื่ออ่อนและภาวะเซปซิส การรักษาเป็นแบบเช่นเดียวกับภาวะเยื่อหุ้มสมองอักเสบ ยาปฏิชีวนะที่ใช้เป็นตัวเลือกอันดับแรก ได้แก่ เพนิซิลลินจีโซเดียม สาม การติดเชื้อของลิ้นหัวใจ โดยให้ดูค่า เอ็ม ไอ ซี เป็นค่าความเข้มข้นต่ำสุดของสารต้านจุลชีพ ที่สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ โดยให้ใช้ในขนาด สิบแปดถึงสามสิบ ล้านยูนิตต่อวัน ร่วมกับเจนตามิซิน ในขนาด หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม ทุก แปด ชั่วโมง ในส่วนของยารักษานะคะ ในกรณีค่า เอ็ม ไอ ซี มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ไมโครกรัม ต่อมิลลิลิตร ควรให้นานถึง สี่ถึงหก สัปดาห์ ในกรณีค่า เอ็ม ไอ ซี ต่ำกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครกรัม ต่อมิลลิลิตร ให้เพนิซิลลิน จีโซเดียมแบบเดี่ยวๆ ในขนาด สิบสองถึงสิบแปด ล้านยูนิตต่อวัน นาน สอง สัปดาห์ค่ะ ถ้าเกิดเป็นกรณีค่า เอ็ม ไอ ซี เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตร ให้เพนิซิลลิน จีโซเดียม สิบแปด ล้านยูนิตต่อวัน ร่วมกับเจนตามิซินในขนาด หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม ทุก แปด ชั่วโมง โดยให้เพนิซิลลิน จีโซเดียมนานถึง สี่ สัปดาห์ และให้เจนตามิซินนาน สอง สัปดาห์ค่ะ สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ